สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางอามิเราะห์ ยุโซะตำแหน่งครูอาสาสมัครในสถาบันศึกษาปเนาะปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากศน.ตำบลสะกอม อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ มีองค์ประกอบย่อย 3 ด้านดังนี้ ด้านวิชาการ ข้าพเจ้ามีการบันทึกข้อมูลในระบบ DMIS ครบถ้วนทุกรายการ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีร่วมกับคณะครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีการนำแผนปฏิบัติการไปใช้และรายงานผลการดำเนินงานในระบบ DMIS ครบถ้วนทุกกิจกรรม โครงการ มีจำนวนนักศึกษา รวมจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ทั้งสิ้นจำนวน 43 คน ความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อร่วมจัดวิธีการเรียนให้เหมาะสมกับนักศึกษา มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ มีปฏิทินการพบกลุ่ม ด้านคุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้า เป็นผู้มีวินัย ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีการดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ และมีความรับผิดชอบ ด้านความคิดสร้างสรรค์และความรู้ความสามารถ ข้าพเจ้ามีความรู้ มีทักษะ เทคนิคในการจัดการเรียนการสอน เข้าถึงความต้องการของผู้เรียน มีแผนการจัดการเรียนรู้ มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ หรือการสอนที่มีความหลากหลาย ทันสมัย น่าสนใจ มีทักษะในการกระตุ้นการเรียนรู้ และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างต่อเนื่อง มีเทคนิคในการประชาสัมพันธ์ และมีการประเมินความพึงพอใจของผู้เรียน ผู้รับบริการทุกกิจกรรม ทุกโครงการ ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบลดึงดูดความสนใจ และเอื้อต่อการเรียนรู้ กศน.ตำบลสะกอม สังกัดกศน.อำเภอจะนะ มีสภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบลที่ดึงดูดความสนใจ และเอื้อต่อการเรียนรู้ดังนี้ มีอาคารที่มั่นคงเป็นสัดส่วนและมีความปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก 5 ส มีสภาพแวดล้อมที่ล้อมด้วยธรรมชาติที่เขียวขจี ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ มีแหล่งเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่กศน.ตำบล มีผู้ใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตร สะอาดตา ปลอดภัย มีชีวิตชีวา และมีความสุขในการเข้ามาใช้บริการ มีการแสดงข้อมูลสารสนเทศตามบริบทของกศน.ตำบลที่เป็นปัจจุบัน มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของกศน.ตำบลตามบริบทของพื้นที่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลาย เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ คอมพิวเตอร์ เป็นสถานที่ที่ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีการเรียนรู้ของผู้ใช้บริการได้แก่ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ เป็นจุดเช็คอินส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้เข้าใช้บริการ มีการจัดทำรหัส QR Code เพื่อใช้ในการศึกษาการเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ กศน.ตำบลสะกอม สังกัดกศน.อำเภอจะนะ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีผลเชิงประจักษ์โดดเด่น มีการปฏิบัติหน้าที่ มีการดำเนินงานระหว่าง 1-3 ปี และส่งผลถึงปัจจุบัน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ มีการบูรณาการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของชุมชน และความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย อย่างครอบคลุมและเป็นระบบ มีการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียน ผู้รับบริการในแต่ละกิจกรรม แต่ละพื้นที่ จัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย การศึกษาต่อเนื่อง นวัตกรรมการทำปลากระพงเค็มฝังทราย กศน.ตำบลสะกอม และนวัตกรรมการทำกะปิรสเลิศ ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่ายร่วมจัดสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ กศน.ตำบลสะกอม สังกัดกศน.อำเภอจะนะ มีภาคีเครือข่ายร่วมจัดสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพดังนี้ มีที่ดินจัดตั้งกศน.ตำบล 1 ไร่ 3 งาน 40 ตารางวา มีอาคารกศน.ตำบล ที่ได้รับอนุญาตให้ใช้ที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง มีการทำกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย มีบ้านหนังสือชุมชนจำนวน 2 แห่ง คือบ้านหนังสือชุมชนหมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 7 เข้าร่วมวางแผนจัดกิจกรรมชมรมผู้สูงอายุตำบลสะกอม อำเภอจะนะ และร่วมนิเทศติดตามและสรุปผล ร่วมเป็นคณะกรรมการโครงการส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาการเรียนรู้เด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร โรงเรียนบ้านสะกอม อำเภอจะนะ ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำมาใช้จริง กศน.ตำบลสะกอม สังกัดกศน.อำเภอจะนะ มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ และสามารถนำมาใช้จริง โดยแบ่งออกเป็น 2 ด้านดังนี้ 1. ด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้นำนวัตกรรมสตูลเลิร์นเน็ตมาใช้ประกอบการจัดการเรียนการสอน และมีการทดลองใช้นวัตกรรม ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ของนักศึกษาสูงขึ้น และมีพัฒนาการเมื่อเปรียบเทียบกับการสอนแบบปกติ ด้านที่ 2 การจัดการศึกษาต่อเนื่อง นวัตกรรมการทำปลากระพงเค็มฝังทรายสูตรกศน.ตำบลสะกอม และนวัตกรรมการทำกะปิรสเลิศ สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าขอรับรองว่าข้อมูลดังกล่าวข้างต้น เป็นความจริง และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลดังกล่าวข้างต้น มีความสอดคล้องตรงตามองค์ประกอบและตัวชี้วัดตามหลักเกณฑ์ของการประเมินคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ประจำปี 2564 ขอบคุณค่ะ